มีน้อยข้อที่10ข้อที่10ภาษาบาลีว่าอปากังอปากัง แปลว่าไม่ได้หุงทำให้สุก ข้อที่10องค์พระบาทเตรียมเจ้าฝันประหลาดเหลือหลายฝันเห็นฝูงคนไส้ก่อไฟหุงเขาพ่อเมื่อเตาไฟหอดฟืนท่อนเทืองหุง หม้อเขาหงเดือดกลุ่มสุมเข่าใส่เตาบาดว่าเลี้ยวเบิ่งเข่าล่างบอนบ่ทันสุกล่างบอนแปลวไฟลุกจีล่นดำปีองค์พระมุนีเจ้าสรญานตัดซอง เพราะว่าข้องหีดบ้านภายหน้าสีเสื่อมสูญโลกสีเกิดเดือดวุ่นเขียวคุณมั่วมอง คนผู้เป็นขุนบ่ทำตามขั้นล่องยองยี่จีป่นเอาแต่บุญภัยใดทำไปห่อยยางบอกว่าทางเสียงเข่าคนเถ่าบ่ไตน้ำพ่อเมื่อสังกาดล่ำโดนตำลงไปมนุษย์ในแดนดินบ่เทียง สั้นหันเก่งยิงบ่ย่ำเยียงหยานผัวโตปล่อยจมฟังอารมณ์เรื่องเบาเกินเถ่าพาน
ท่านเดือนปีก็เกินข้าวหนาวห่อนเป็นน้ำสังขารขอนเดือนปีบ่คือเก่าองค์พระพุทธเจ้าเฮาเว้าเรามา ต่อไปหอดเดือนหาฝ่าลวงเดือนหกฝนบ่ตกห้วยห้ำป่าดงพงอ่อล่อไปถึงเดือนเก่าหนาวมาฝ่าลวงมีถล่มลวงตอกดิน ปิวเปียงปินไป เป็นน้ำโลกของเฮาไก่ขอนเครื่องศาสนาเครื่องขอนศาสนาพุทธมนุษย์กวนโลกา กลางวันโลกคนเฮาห่อนพากันซ่อมดูถอนขั้นบ่คือความ พระองค์ว่าไก่ว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าเฮาทวนหากสิเห็นเจ้าเอ้ยอันนี้คนโบราณนั้นพูดอย่างนี้นะ พูดอย่างนี้ ท่านเขียนไว้อย่างนี้ แล้วก็บอกว่า ซึ่งในภาษาบาลีบอกว่าอาปากังอาปากังนั้นหมายถึงว่า หุงข้าวไม่สุกหุงไม่สุก คือ พระเจ้าประเสริฐนิโกศลในฝันเห็นคนคนหนึ่งก่อไฟขึ้นแล้วก็หุงข้าวข้าวหม้อเดียวนั้น สุกๆดิบๆแล้วก็มี บางก็แฉะ บางก็ไหม้เลยทีนี้ไหม้ไปเลยดำไปปีไปเลย คนโบราณท่านก็เลยเล่าให้เราฟังว่าอากาศจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปคนไม่อยู่ในศีลในธรรม คนทั้งหลายก็จะเบียดเบียนซึ่งกันและกันหลังจากนั้นฝนฟ้าจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล บางแห่ง ตกจนท่วมท้นอย่างที่บ้านกระทูลของเรานั้นตกจนแผ่นดินภูเขาพังทลายทับกันตาย ทั้งบ้านในทางภาคอีสานฝุ่นตลบกบตลาดไม่มีน้ำที่จะให้งัวให้ควายกินอะไรพวกนี้ทั้งหมดนั้นก็คือว่าคนเราไม่มั่นคงในศีลในธรรม สังกาดล่ำโตนต่ำลงไปมนุษย์ในแดนดินบ่เทียงสั้นหันเก่งหญิงบ่ยำเยงหยาดผัวโตปล่อยจมผู้หญิงก็ไม่กลัวผู้ชายเดี๋ยวนี้จะนุ่งกางเกงทำอะไรมันเป็นผู้ชายไปหมดไม่กลัวทั้งนั้นฉันก็ทำได้ไหวเนี่ย ฟังอารมณ์เรื่องเบาเกินเห่าพันหัวฟุ้งมูอากาศกัวเปลี่ยนปินเวียนหัว อากาศกัวเปลี่ยนปินเปลี่ยนเวียนหันวันเดือนปีเคลื่อนข้าวหนาวห่อน เป็นน้ำสังขารขอนเดือนปีบ่คือเก่าองค์พระพุทธเจ้าเข้าเว่าเรามา อันนี้ท่านได้พูดไว้ถ้าท่านไปเปิดพระไตรปิฎกในเรื่อง ธรรมิกสูตรก็จะได้พบที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเรื่องคน ไม่มีศีลมีธรรมมันสั่นสะเทือนแผ่นดินแผ่นฟ้าดินน้ำไฟลมไปดูสังยุตตอังคุตตรนิกายท่านจะได้พบท่านบอกว่า สุริยะจันทิมาปริวัตตันติวิสมัง พระอาทิตย์พระจันทร์ก็จะหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอสังขารขอนเดินปีบ่คือเก่านั่นท่านว่าเงี้ย วาตาวายันติวิสมังปริวัตตันติลมก็จะพัดไม่สม่ำเสมอหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ หลังจากนั้นฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลนี่ เป็นอย่างนั้นคนเราไม่มีศีลมีธรรมยิ่งไปกว่านั้นไอ้คำที่เรียกว่าฝันเห็นหม้อข้าวสุกๆดิบๆบางแห่งก็ไหม้บางแห่งก็ แฉะ เพราะว่าความพอดีหายากเดี๋ยวนี้ถ้าจะดูคนเราในสังคมนี้มันมีคนประเภทสุกๆดิบๆประเภทไหม้เกรียมประเภทที่เปียกแฉะ <laughs> เรานี่ยังมีให้เราเห็นบางคนก็ดีดีแต่ก็มีน้อยแต่ส่วนมากมักจะเกินดีไปอย่างนี้ มันจึงมีคนเปียกๆแฉะๆดิบๆสุกๆบางแห่งก็ไม่เกรียม เอาใกล้ๆมาแม้แต่ในเรื่องราวของทางศาสนาของเราก็เหมือนกันเฮ้ยมาดูพระสงฆ์องค์เจ้านักการศาสนาก็เหมือนกันมีพวกเปียกๆแฉะๆพวกไหม้จนเกรียมก็มีอีกพวกนึงก็ดิบๆสุกๆดูอย่างหนึ่งมันดีแสนจะดีแต่อีกอย่างหนึ่งมันเสียหายพระสงฆ์องค์เจ้าของเราในบางแห่งก็มันเปียกแฉะ เปียกแฉะคือว่าโอ้ยอยู่ดีมีสุขที่สุดแล้วก็หย่อนยานที่สุดในพระธรรมวินัยไม่สนใจนะขอให้ฉันได้อยู่ได้กินฉันเช้าเย็นฉันเพลนอนตกเย็นมาดูหนังดูละครโทรทัศน์วันเสาร์วันอาทิตย์หัวจุ่มเข้าใส่กันนั่งนะข้าวทิ้งพระธรรมวินัยไม่สนใจขอให้คนได้กราบได้ไหว้มีอยู่มีกินไปวันๆหลอกลวงชาวบ้านไปอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่สุขละดิบๆสุกๆเปียกแฉะอีบางแห่งก็ไม่เกรียมเลยทีนี้ไม่เกรียมเลย บางแห่งก็ไปสุดโต่งเคร่งจนคลั่งเอาละรองท้องรองเท้าไม่ใส่เงินทองไม่จับพวก เนื้อพวกปลาอะไรไม่กินฉันกินมังสวิรัติหลังจากนั้นก็โจมตีกันสาดเสียเทเสียพวกอื่นเป็นยักษ์เป็นมารไปหมดฉันดีคนเดียวในที่สุดมันก็ไม่ อย่างนี้เรียกว่าไม่กันไปเลย แล้วก็ได้ทะเลาะกันละทีนี้เหมือนข้าวหม้อเดียวกันนั่นแหละศาสนาเดียวกันพวกหนึ่งเคร่งจนคลั่งพวกหนึ่งย่อนจนยานเปียกแฉะไปหมดเลยพวกหนึ่งไม่พวกหนึ่งก็ดิบดิบสุกสุกความพอดีพองามก็คือความสุขพอดีไม่เปียกไม่แฉะไม่ไหม้ไม่ดิบสุกสุกมันสุขพอดีกินได้มัชฌิมาปฏิปทาความถูกต้องสายกลางมันอยู่ตรงกลางนั้น เราช่างหายากเย็นกันเหลือเกินอันนี้มันคงจะเข้ามาทางนี้เราทั้งหลายลองคิดดูเถิดว่าข้อนี้ มันจึงเปรียบเหมือนข้าวในหม้อเดียวกันเนี่ย ข้าวล่างบอนบ่ทันสุกล่างบอนแป๋วไฟลุกจีร่นดำปิพระท่าน องค์พระมุนี เจ้าสรญาณตรัสสองบอกว่าข้องเหตุบ้านภายหน้าสี่เสื่อมสูญเห็นไหมล่ะ คองฮีตนั่นก็คือจารีตมันจะเสื่อมสูญบางแห่งไม่ไหวเลยพระพุทธรูปอิฐหินปูนทรายไม่ต้องกราบไม่ต้องไหว้ไหว้ทำไมดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องเอาสิเอาไปเอามาภาษาบาลีไม่ต้องว่าภาษาไทยเราไปเลยเอาไปเอามาก็แปลกันเอาเองว่ากันไปเองอย่างนี้แหละที่เรียกว่ามันไม่สุขเลยมันดำปี้เลยที่ว่าไฟลุกจีร่นดำปี้ องค์พระมุนีเจ้าสรญานตรัสสองบอกว่าข้องหีบบ้านไพ่หนาสีเสื่อมสูญหลอกสิเกิดเดือดบุ่นเขื่อนคุณมั่วหมอง คนผู้เป็นคุณบ่ห้ามตามขั้นล่องยองยี่ตีป่นเอาแต่บุญภายใดทำไปหอยยางบอกว่าห้างเสียงเข่าค้นเถ่าบ่อใดนะแน่ เกิดสัตธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นต่างกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นหมู่เป็นคณะเกิดปุถุชนแข็งเมืองขึ้นมา มันเคยเกิดมาซ้ำซ้อนอยู่บ่อยๆและในประเทศไทยเราอย่างกบฏผีบุญผีบาปที่บ้านพระพือกุศกรเมืองอุบลราชธานีจากการพืชผลของเราสมัยก่อนโน้น หลังจากนั้นก็เกิดมีพวกตัดกรรมตัดเวรตัดดอกเคราะห์พวกผีบาปผู้มีบาปทั้งหลายกลัวจะไม่ทันเห็นหน้าพระเจ้าทำนิกราช ก็ให้ไปตัดกรรมตัดเวร ที่เมืองยโสธรวัดสิงห์ท่ากดีพระโกอินวัดหนองอีลุนอย่างนี้พระครูอนันต์นิคมเขตพระครู ต่างๆที่วัดสิงห์ท่านั่นอีกอันหนึ่งสมัยก่อนโน้นสุดท้ายก็ถูกจับกันไปอะไรกันไปพวกตัดกรรมตัดเวรนี่สะดอกเคราะห์เดี๋ยวนี้ก็เกิดมีกันขึ้นอีกอย่างนี้เราจะเห็นได้อย่างนี้เพราะเหตุนั้นอย่างไรก็ตามเราควรจะได้รับฟังจะได้พิจารณาศึกษากันต่อไปล่อไปถึงเดือนเก่าหนาวลมมาฝาดหลวงมีแต่ลมลวงตอง ปิวเปลี่ยนปินใบเป็นน้ำโลกของเฮาไก่เครื่องขอนศาสนาพุทธมนุษย์กวนโลกาโลกคนเฮาหอนพากันซ่อมดูถอนกันบ่คือความพระองค์ว่าใกล้วางศาสนาของพระพุทธเจ้าเฮาถวดหากสิเห็นเจ้าเอ้ยประสัน เอาแล้วนะเรารีบๆกันหน่อยเวลามันจะไม่พอมันยังเหลืออีกตั้ง6 ข้อที่เอามา